ฝึก 8 อย่างจะได้ไม่ทุกข์ การฝึก 8 อย่างที่จะลดความทุกข์ได้นี้ เรียกว่าเป็นวิธีการฝึกจิตใจของตัวเองไม่ให้ฟุ้งซ่าน ให้มีสมาธิและสติอยู่ตลอดเวลา โดยเป็นโอวาทของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ อารยางกูรที่ได้ชี้แนะให้ประชาชนได้ลองฝึกควบคุมจิตใจของตัวเอง และเมื่อทำได้ก็จะเป็นผลดีต่อตัวเราและจิตใจเราจะได้สงบและไม่เป็นทุกข์ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการฝึกทั้ง 8 อย่างนี้กันนะครับ ข้อแรกก็คือฝึกมองตัวเองให้เล็กเข้าไว้ หมายความว่าจงเป็นคนตัวเล็ก อย่าเป็นคนตัวใหญ่ จงเป็นคนธรรมดา อย่าเป็นคนสำคัญ เวลามีอะไรเกิดขึ้นกับเรา อย่าให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไป ข้อที่2นั้น ฝึกให้ตัวเองเป็นนักไม่สะสม นักไม่สะสมนี้หมายความว่าการสะสมอะไรสักอย่างนั้นเป็นภาระ ไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้วไม่เป็นภาระยกเว้นความดี นอกนั้นแล้วล้วนเป็นภาระทั้งหมดไม่มากก็น้อย ข้อที่3 ฝึกให้ตนเองเป็นคนสบายๆ หมายความว่าอย่าไปบ้ากับความสมบูรณ์แบบ เพราะความสมบูรณ์แบบมันไม่มีจริง มีแต่คนโง่เท่านั้นที่มองว่าความสมบูรณ์แบบมีจริง ข้อที่4 ฝึกให้ตัวเองเป็นคนนิ่งๆ หรือไม่ก็พูดในสิ่งที่ดีๆ หมายความว่าถ้าอะไรไม่ดีก็อย่าไปพูดมาก ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิด แต่ถ้ามันไม่ดีเป็นไปได้ก็ไม่ต้องพูด เพราะการพูดหรือวิจารณ์ในทางเสียหายนั้น มีแต่ทำให้จิตใจตนเองตกต่ำและขุ่นมัว ข้อที่5 ฝึกให้ตัวเองรู้ธรรมชาติว่าอะไรอะไรก็ผ่านไปเสมอ หมายความว่า เวลามีความสุขก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวความสุขมันก็ผ่านไป เวลามีความทุกข์ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวความทุกข์ก็ผ่านไป เวลามีสถานการณ์แย่ๆเกิดขึ้น ก็ให้รู้ทันว่าเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ได้อยู่กับเราจนวันตาย ข้อที่6นั้นก็คือฝึกให้ตัวเองเข้าใจเรื่องของการนินทา หมายความว่าเราเกิดมาก็ต้องรู้ตัวว่าเราต้องถูกนินทาแน่นอน ดังนั้นเมื่อถูกนินทาก็ขอให้รู้ว่าเรามาถูกทางแล้ว แปลได้ว่าเรายังมีตัวตนอยู่บนโลก คนที่ชอบเต้นแรงเต้นกากับคำนินทานั้นก็คือคนไม่รู้เท่าทันโลก แม้แต่คนเป็นพ่อแม่ก็ยังนินทาลูก คนเป็นลูกก็ยังนินทาพ่อแม่ นับประสาอะไรกับคนอื่น ถ้าเราห้ามตัวเองไม่นินทาคนอื่นได้เมื่อไหร่ ค่อยมาคิดว่าเราจะไม่ถูกนินทา ข้อที่7กันบ้าง ฝึกให้ตัวเองพ้นจากความเป็นขี้ข้าของเงิน หมายความว่าเราต้องหัดพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ รถยนต์ใช้อะไรอยู่ ก็หัดพอใจกับมัน นาฬิกาใช้อะไรอยู่ ก็หัดพอใจกับมัน เสื้อผ้าใช้อะไรอยู่ ก็หัดพอใจกับมัน การที่คนเราจะเลิกเป็นขี้ข้าเงินได้ ต้องเริ่มจากการรู้จักเพียงพอก่อน เมื่อรู้จักพอแล้วก็ไม่ต้องหาเงินมาก เมื่อไม่ต้องหาเงินมาก ชีวิตก็มีโอกาสทำอะไรที่มากกว่าการหาเงิน ข้อที่ 8 ฝึกให้ตัวเองเสียสละและยอมเสียเปรียบ หมายความว่าการที่คนคนหนึ่งยอมเสียเปรียบผู้อื่นบ้าง เป็นเรื่องจำเป็น ใครก็ตามที่บ้าความถูกต้อง บ้าเหตุบ้าผล ไม่ยอมเสียเปรียบอะไรเลย ไม่ช้า คนคนนั้นก็จะเป็นบ้าสติแตก กลายเป็นคนที่ถูกทุกอย่าง แต่ไม่มีความสุข เพราะต้องสู้รบกับคนรอบข้างเต็มไปหมด เพื่อความถูกต้องที่ตนเองยึดมั่นถือมั่น นี่คือ8ตัวเองที่ควรฝึกไว้เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นไม่ทุกข์มากจนเกินไป ก็ลองฝึกกันดูนะครับ เพื่อทางแห่งการพ้นทุกข์ การไม่อยากทุกข์นี่แหละ คือการดับทุกข์จากการดับทุกข์ด้วยตัวเอง ขอบคุณที่มาจาก www.share-si.com